จ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้พี่แลมมี่อยู่ที่งาน วิถีคนวิถีควาย แล้วก็อยู่อุดรธานีจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มาเบิ่งกันต่อจ้ามาเบิ่งตามซุ้มควายงามจ้า ตอนนี้พี่แลมมี่กำลังสีมาสวัสดีค่ะ
ตกบและตำรวจมันจะรู้
สวัสดีค่ะ ซุ้มนี่เป็นซุ้มของมังกรฟ้า
เงินมันจะไหลเข้าใจไหมมันมีเงินอ่ะก็จับ
ใช่ครับ
มาจากไหนคะ
ข้อหาจับ
มาจากอุทัยธานีครับ
มาจากอุทัยธานีโอ้โหพี่น้องจ๋า พี่แลมมี่มาเจอควายงามเมืองอุทัยธานีจ้ะ
เดี๋ยวพี่โทรกลับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จากช่อง ESan review ค่ะจากช่อง
สวัสดีครับ ได้ครับ
ESan review ค่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตถ่ายควายงามให้ FC
ได้ครับผมเจ้าของครับพูดให้นะมาได้เลย
ค่ะ <laughs> ขอดูตัวที่สวยที่สุดค่ะ
วันนี้จะเป็น มังกรฟ้านะ
มังกรฟ้า
พ่อพันธุ์เผือกรุ่นใหญ่
ค่ะ
รุ่นฟันสามคู่
ค่ะตัวนี้เราเอา มาโชว์หรือมาประกวดคะ
มาลงประกวดครับ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้จะเป็นลงประกวด
ค่ะเขาสูงเท่าไหร่คะ
ประมาณ160กว่า
160 กว่า
ครับ
ตัวนี้เราอายุเท่าไหร่คะ
5 ปีครับ
5 ปีตัวนี้เราผสมแบบยังไงคะ เรามีน้ำเชื้อด้วยใช่ไหม
น้ำเชื้อมีจับจำหน่ายน้ำเชื้อประมาณ
ค่ะ
500ชุดหนึ่ง 5,000มังกรฟ้านี่จะคือเป็นควายที่ได้แชมป์
ค่ะน้ำเชื้อ
ควายเผือกแทบทุกสนามมาแล้ว
โอ้เหรอคะ
ครับจะที่หนึ่งแทบทุกสนาม
ค่ะ
แล้วเป็นควายที่ เขาลงสู้กับควายดำเขาก็เคยที่งาน101เขาก็แพ้แค่โชคมงคลตัวเดียว
โอ
ส่วน้ตัวนี้ก็เป็นน้องสาวของแก้วฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แก้วฟ้าแก้วฟ้า
ค่ะ
แม่เดียวกันเพียงแต่คนละพ่อ
อืมค่ะ
เป็นน้องแก้วฟ้าก็มาเดินสนามด้วย
ค่ะ
น้องแก้วฟ้าแม่ฝ้ายแต่เป็นพ่อเบิ้ม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นพ่อเบิ้มเหมือนกัน
ตัวนี้ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นลูกแม่ม่วงแม่ม่วงก็คือแม่บิ๊กอุทัย
อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วแต่แม่คือแม่ของบิ๊กอุทัยแม่ม่วงเพราะแม่เขาอยู่กับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่บิ๊กบัฟฟาโลครับ
โอ้ค่ะ
ก็จะประมาณ3ตัวแล้วก็จะอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง
ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน
อันนั้นเป็นลูกทองคำ
ค่ะ
วันนี้ทองคำไม่ได้มา
ค่ะ
เพราะทองคำมางานกาฬสินธุ์แล้วก็เลยสลับตัว
อ๋อค่ะให้เขาพักใช่ไหมคะ
ทองคำก็เป็นพ่อดาวสยามครับ
ค่ะ
ครับ
พี่คะหนูขอดูตัวนี้แบบชัดๆหน่อยค่ะ
ได้ครับเชิญ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเจ้ามังกรฟ้า
เจ้ามังกรฟ้า
ค่ะโอ้สวยมากตัวนี้เขามีลักษณะเด่นยังไงคะ
ก็จะได้ลำตัวที่ลึก
ค่ะ
ยาว
ค่ะ
หลังไม่แอ่น
ความยาวของเขาเราสามารถวัด ได้กี่ประมาณเท่าไหร่คะ
นี่ฮะแล้วถ้าเราดูเนี่ยลำตัวในยาวประมาณต้องมี2
ค่ะ
เมตรกว่านะ
ค่ะ โอ้ตัว
ซึ่งเขาเป็นควายที่ลำตัวยาว
ค่ะหนาดีด้วย
แล้วเขา หลังเขาไม่ได้แอ่น
ค่ะ
หลังเขาตรง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลำตัวยาวแล้วหลังแอ่น
ค่ะ
หลังเขาตรงท้ายเขาอัตราการให้เนื้อท้ายเขากลมมน
ค่ะ ค่ะ
เป็นควายที่ลำตัวลึก
ค่ะ
ก็ด้วยอายุยังจะขาดความสูงอีกหน่อยเพราะเขายังประมาณ5 ปี
อืม
หน้าตาเขาก็จะเป็นเผือกเขาแก้วเล็บ
ค่ะ
กะจะน้อย
อ๋อก้นเขาล่ะคะ
กะ คนมาดู
ค่ะ ตัวนี้ท้ายเขาสวย
ใช่ท้ายเขาสวย
ค่ะ
ก็คือถ้าเปรียบเหมือนว่าฮะ
อืม
อัตราการให้เนื้อเหมือนควายกับวัวบรามัน
ค่ะ
เขามีความเหมือนบรามัน
อืมค่ะ
ซึ่งเราจะดูที่การให้เนื้อดูลักษณะโครงสร้าง
ค่ะ
ดูกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เขาจะ ทำออกมาได้ดี
ค่ะ
สันหลังไม่มีแอ่น
ค่ะ
สันหลังจะตรง
ค่ะ
นะ แล้วก็พวกลึงและอัณฑะในการที่ ให้น้ำเชื้ออะไรเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ย ก็จะมีครบหมด
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราไปดูข้างหน้า
ได้
ค่ะเราไปดูข้างหน้าค่ะ ค่ะ เรามาดูหน้าของเจ้ามังกรฟ้าค่ะมาดูความหล่อสวยมาก
ครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งแทบทุกสนาม
โอ
เป็นรอง้แค่ควายดำ
ค่ะ
แต่วันนี้คู่แข่งเยอะเดี๋ยวก็ว่ากันตอนบ่าย
ค่ะ <laughs> ค่ะพี่คะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับก็ สนใจ
ค่ะ
ก็จะดูได้ในเพจควายนาคาเฟ่หรือ
ค่ะ
Big Buffalo
ค่ะ
ควายนาคาเฟ่แอดอุทัยธานี
ค่ะ
ส่วนเบอร์โทรของผมก็ 091 789 1651 ซึ่งโทรเข้าไปสอบถามพูดคุยได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกเรื่องราว
ค่ะ <laughs>
จะซื้อน้ำเชื้อหรือไม่ได้ซื้อหรือปรึกษาการเลี้ยงทำยังไงให้พัฒนาควายก็โทรไปหาโทรไปคุยได้หรือจะโทรหา
ค่ะ
หมอก็ได้เพราะหมอวุฒิเนี่ยจะอยู่ที่ฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเบอร์ 0813797660 ผลงานของหมอวุฒิที่สร้างชื่ออยู่ก็คือนำแม่ทองลุงศรี
ค่ะ ค่ะ
แม่ทองลุงศรีที่อยู่อุดร
ค่ะ อ๋ออ๋อ
นางงามร้อยสนามกลับไปอยู่ที่ฟาร์ม
ค่ะ
แม่ทองลุงศรีไม่มีลูกเลยมา8 ปี
ค่ะ
แต่พอกลับไปอยู่ที่บิ๊กบัฟฟาโลเนี่ย หมอวุฒิแกก็ค่อยๆปรับค่อยๆรักษาจนทุกวันนี้มีลูก ออกมาแล้ว1ตัวและท้องอีก1ตัวนี่คือผลงานของหมอ
ค่ะ
โทรหาได้ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
อืมค่ะ ค่ะค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมด้วยจ้ะสามารถโทรไปหาได้จ้ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้เป็นของมารวย
ตัวนี้มารวยครับ
อ๋อมารวยตัวนี้เนาะค่ะตอนนี้น้องกำลังนอนอยู่ให้น้องนอนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากลัวน้องจะพักผ่อนไม่เต็มที่
เดี๋ยวขึ้นให้เบิ้งครับ
<laughs> อ๋อค่ะ เจ้ามารวยนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือนมาจากที่ไหนคะพี่
มาจาก
มาจากเพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้มาจากเพชรบูรณ์โอ้มาไกลตัวนี้
มาไกลอยู่
ขามภูขึ้นมา
ผู้มาก
ขามภูมาเอ้าพี่คือบอกภาษากับหนูแต่ปะเนี่ย
ผมกับขามผู้มากขึ้นกันครับเจ้า
<laughs> นึกว่าสิบอกภาษา
ครับ
ไทยสินะเจ้ามารวยนี่เป็นควายรุ่นไหนคะ
ตอนนี้ ฟัน เกิดมาเป็นฟันแท้หนึ่งคูครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งหลุดอยู่งานหลัดบุรี
ค่ะ
หลุดปุ๊บก็มาประกวด
ค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
ครับก็เลยมาหลุดต่อ
ค่ะ ตอนนี้น้องมารวยนี่ เราเอามาโชว์หรือมาประกวด
มากประกวดครับ
นำมาประกวดเหรอ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือน
แม่นครับ
อันนี้เปิดผสมป่ะคะ
บ่รับประสงค์จริงครับ
อ๋อผสมจริง อ๋อ
มีน้ำเชื่อ
จ้ะขอไปดูความรอแล้วเนี่ยค่ะ ค่ะ จ้ะ อ๋อ อันนี้สวยมาก แล้วเป็นลูกของ
เป็นพ่อเขาชื่อมารวย
อ๋อพ่อ
มารวยพ่อเขาเป็นลูกเงินอุทัย
ค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ สวยมาก เมื่อกี้ก็เห็นน้องผู้หญิงจูงไปประกวดอยู่ แต่ไม่รู้ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม <laughs> ค่ะ วันนี้เราเอามากี่ตัวคะ
มาสาม
มา3 ตัว ได้รางวัลจากตัวบ่คะ
บ่ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ท่านในร่ม
อ๋อ ตอนนี้ยังมาลงเนาะจ้ะ
งานหลักบุรีเป็นแกนแชมป์
อ๋อ จ้ะ
ครับ
เอาพี่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
ฮะ
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
เบอร์โทร
ค่ะ
081
081
999
999
3797
3797
ครับชื่อคุณคำพูนครับ
จ้ะ คุณคำพูน อยู่ที่อำเภอบึงสามพัน
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ ถ้าอยากได้ เจ้ามารวยน้ำเชื้อยังเสียกระทำมาโทรหาได้เนาะ
น้ำเชื่อ ครับผม
จ้ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> จ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาจำได้แล้ว สวัสดีค่ะจำได้แล้วค่ะ อันขอชมควายงามเนี่ยค่ะ ขอชมควายงามหน่อย ตัวนี้เราซื้ออย่างเนาะค่ะ สวยมากเลย ตัวนี้เป็นเพศเมียเจ้ะค่ะ หรือเพศผู้
เพศเมียค่ะ
เพศเมีย ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องทองคูณค่ะ
ชื่อน้องทองคูณ
จ้ะ
เป็นลูกของหยังคะ
เป็นลูกของใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ
เป็นลูกของใหญ่กาฬสินธุ์ตอนนี้เอามาประกวดรุ่นใดคะ
ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่ ท่านได้ประกวดไปค่ะ
ยังค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังรออยู่เนาะ
ยังรออยู่ค่ะพอดีเขาโชว์พ่อพันธุ์อยู่
จ้า จ้า เอามานี่เอามาจากตัวค่ะ
ตัวเดียวค่ะ
เอามาตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะ อยู่ฟาร์มมีพอพันธุ์บ่ค่ะ
บ่มีค่ะมีแต่แม่พันธุ์
อ๋อ ค่ะ น้องเคยไปประกวดอยู่อันทั้งใดบ่ค่ะ
เคยไปอยู่ค่ะไปกาฬสินธุ์
ค่ะ ได้เข้ารอบบ่ค่ะ
กะ อัน บ่ได้เข้ารอบค่ะ
ค่ะอ๋อ
เรา บ่ทันสมบูรณ์ปานใดนะคะ
จ้า แล้วเฮาเคยเอาควายไปประกวดอยู่สนามอื่นอีกบ่ค่ะ
ยังค่ะ
อืม ค่ะ
ครั้งที่สองนี่แหละค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาก็เอามาแบบว่า เอามาศึกษาเบิ่งก่อนเนาะค่ะแม่นบ่
หาประสบการณ์ไหมค่ะพี่แรม
<laughs> หาประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เอามื้อนี้กะขอให้ คุณน้องคนสวยให้ได้รางวัลกลับบ้านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งอีกซุ่มหนึ่งจ้าอันนี้ซุ่มนี่ควายซื้อว่าเจ้าปีใหม่จ้าเจ้าปีใหม่เป็นลูกของเงินอุทัยค่ะ แล้วอายุจากปีแล้วค่ะนี่ อายุ3 ปี 9 เดือนจ้า อายุ3 ปี 9 เดือนจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นควายที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ <laughs> พอดีอันเจ้าของควายเรากินเขาอยู่ <laughs> ก็เลยมาขออนุญาต เบิ่งควายงามเราจ้ะตัวนี้เอามาโชว์เหลือจังไดค่ะ
เอามาประกวดค่ะ
เอามาประกวดโอ้
แพ้สองคู่
ฟันแท้สองคู่เราเคยได้รางวัลบ่ค่ะ
เคยได้
ตามป้ายเห็นบ่
แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานห้วยแถลง
อ๋อ
สุรินทร์
เราได้มาสองถ้วย
สองถ้วยปีนี้จ้ะ
อ๋อเราได้มาสองถ้วยของปีนี้จ้ะ แกนแชมป์มาสองสนามจ้ะพี่น้องจ้ะ แกนแชมป์สนามแรกอยู่ใส่ก็ค่ะ
ห้วยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงอ๋ออันที่สองเนี่ยค่ะ
สุรินทร์
สุรินทร์
อยู่สุรินทร์จ้ะ
พระราชทานสองสนาม
จ้ะตอนนี้กำลังให้น้องพักผ่อนอยู่เนาะจ้ะ งามจ้ะตัวนี้งาม อันขอเบิ้งได้บ่คะนี่
ไป
ติค่ะ
ให้
อยากเบิ้งความสวยไหมคะ
ลูกบอก
ขออนุญาตอยากให้เราลูกอยากน้อยสิไหมคะ จ้ะ เจ้าปีใหม่เป็นลูกของเงินอุทัย แล้วสูงเท่าไหร่คะนี่วัดเรา
เพิ่นมาเป็นหัน176
ป้า176ป้าด
วัดบางยีหวานที่ยัง171 72เนี่ย
อ๋อมานี่176
เพิ่นแต่เธอเพิ่นดึงโค้งมามันโค้ง
จ้ะ จ้ะ โอ้ตัวนี้เพิ่นอันเปิดผสมบ่เนี่ยพ่อ
นะ
เปิดผสมบ่คะเนี่ย
ช่วงมังหันเปิดผสมอย่างนี้เพิ่นสิปิด
ติค่ะ
สายน้ำเกลือเอา
อ๋อ
มันโตมันอ้วนนะมันขึ้นบ่ทันใจเฮา
จ้ะ จ้ะ
มาสมกับตาบน
อันผสมในราคาจังไดเนี่ยพ่อ
สมสุดเทระเมินสม
ติค่ะ
น้ำเกลือหลอดละพัน
น้ำเชื่อหลอดละพันผสมนี่เท่าใดก็หมื่น
แต่เทื่อละหมื่น
เทละหมื่นเทละหมื่นนี่หมายถึงว่า
ก็สมให้สองเทื่อหรือสามเทื่อ
อ๋อรับประกันพร้อมติพ่อ
มันก็ติด คันสามเทื่อมันก็สมควรนะคันบ่ติด
อ๋อจ้ะ
ก็มีปัญหาอยู่กับตัวแม่
จ้ะ อันคุณพี่ค่ะพอจะมีเบอร์โทรติดต่อบ่ค่ะนี่ ถ้าหากว่าพี่น้องเขาสนใจจังซี่ไหมคะเบอร์ยังค่ะ
ตามฝ่ายเลยครับ
ตามป้ายเลยติบ่เห็นไหมคะ061 639 1515เสียหน่องมันบ่ค่ะโอ้จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าอยากได้
แม่นครับ
ควายงามๆเป็นพ่อพันธุ์ก็สามารถโทรหาได้อยู่ที่ศิริลักษณ์ฟาร์ม
ครับตะการ
อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้องจ้าเป็นควายที่ผ่านการได้
ตะการพืชผล
ถ้วยรางวัลของแกรนด์แชมป์มาสองสนามจ้ะ
ถ้วยพระราชทาน
จ้ะ
แต่น้อยๆก็มันก็ได้แกนแซ่บ
ติค่ะพ่อ
อยู่สุรินทร์แต่น้อยๆแต่ก่อนโควิดนะ
จ้ะ โอ
ก็ได้แกน้แซ่บมาหยุดช่วงโควิดก็มาได้เดินช่วงนี้ก็มาได้แซ่บ
อ๋อช่วง ค่ะก็ไม่ได้แชมป์อีกเอารอบนี้
แต่น้อยก็ได้แกนแซ่บ
ก็เอาอีกได้อพ่อเด้อ
คิดว่าอยู่จัก
จ้า
เพิ่นสิให้หรือบ่
<laughs> จ้า <laughs> เอาขอบคุณอะไรค่ะพ่อขอบคุณค่ะอันนี้น้องชื่อสายฟ้าไหมคะ อ๋อสวัสดีครับสายฟ้าสุดหล่อ สายฟ้านี่เป็นควายเพศผู้ใช่ไหมคะ
คู่ค่ะ
เพศผู้อายุกี่ปีคะ
3 ปี 10 เดือนแล้วจ้ะ
3 ปี 10 เดือน ตัวนี้เอามาประกวดหรือว่ามาโชว์
ทั้งประกวดแล้วก็โชว์ค่ะ
ทั้งประกวดทั้งโชว์ตัวนี้ได้รางวัลมา ไหมคะ
ติด1 ใน 5ตลอดค่ะ
อ๋อติด1 ใน 5ตลอดโอ้สูงเนาะ
รางวัลยังแพ้อายุอยู่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเพิ่งประแท้คู่ที่3เพิ่งขึ้น
อ๋ออันนี้เขาสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็174 75น่าจะได้อยู่นะ
ป้าที่โท
<laughs> สูงค่ะ
<laughs> ขาใหญ่ขาใหญ่ค่ะขาใหญ่สูง
ความสูงกับกระดูก
ค่ะ
ใช้ได้อยู่
ค่ะ อันนี้เราเปิดผสมไหมคะ
รับผสมค่ะ
ในราคายังไงบ้างคะ
4,000 บาทไปกลับ
4,000 บาทไปกลับ
ค่ะแล้วก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายชุดละ 3,000 12 หลอดค่ะ10 แถม 2
10 แถม 2ในราคา 3,000
ค่ะ
ค่ะติดต่อได้เบอร์ไหนคะ
095 165
095 165
6589 ค่ะ
6589 หรือถ้าอยากไปดูต้นนั่นเองให้ดูที่ไหนคะ
ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
ค่ะตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ๋ออยู่ที่โนนไทยตำบลโนนไทยโคราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
อ๋อจ้าพี่น้องจ๋าถ้าอยากได้พ่อพันธุ์สวยๆมาเปลี่ยนพ่อพันธุ์จะสามารถโทรหาน้องคนสวยได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอดูตัวนี้อีกค่ะ
อันนี้เป็นลูกไผ่ทองพ่อเขาเสียไปแล้วค่ะ
อ๋อเป็นลูกไผ่ทองจ้ะ อ๋อเมื่อกี้เจ้าสายฟ้าเป็นลูกของแก้วฟ้า
คนละพ่อค่ะอันนี้แม่เป็นสายชลบุรีค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋ออันนี้แม่เป็นสายชลบุรี อันนี้เรามาประกวดในรุ่นไหนคะ
อันนี้รุ่นฟันน้ำนมส่วนสูง140ขึ้นไปค่ะ
อ๋ออันนี้เขาได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้2 ปีประมาณ2 เดือนค่ะ
2 ปี 2 เดือนเป็นควายเพศผู้อ๋อเป็นควายเพศผู้เหมือนกันตอนนี้น้องเคยประกวดที่ไหนมาไหมคะ
คู่เหมือนกันค่ะ เคยที่101ค่ะ 101ก็ติด1
ค่ะ
ใน 8มาที่นี่ก็ติด1 ใน 10ค่ะแต่ว่าหลุดลงมาเพราะขาดความสมบูรณ์
อ๋อขาดความสมบูรณ์ จ้ะอันนี้แสดงว่าเขาประกวดไปแล้ว
ประกวดแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อาตีค่ะโอ้ยคือเกรงใจเพื่อนเถอะ <laughs> อันว่าเป็นหยังค่ะถ้าเพื่อนบ่สะดวกก็ว่าเป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยัง เบิ่งควายงามนอน
<laughs> ค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ควายกำลังพักผ่อนอยู่จ้ะ มาแต่ทางใดค่ะนี่ มาแต่ทางใดค่ะ กาฬสินธุ์โอ้จ้ะ พี่น้องจ้ะตอนนี้ควายกำลังพักผ่อนถ้าน้องควายพักผ่อนเราก็ไม่อยากรบกวนเนาะพ่อเนาะเพราะว่าให้น้องพักผ่อนก่อนค่ะ
ใช่
แต่ว่าแต่ละตัวนี้ก็คือสวยมากค่ะสวยมากตัวนี้ก็สวย อ๋อสวัสดีค่ะ <laughs> อันบ่ได้มาใครอ้วนแล้วเกี่ยวเข่าจ้ะอันทั้งเกียงใจทั้งบ่กล้าเอื้อนใส่ว่างั้นน่ะ จำบ่ค่อยได้บันได
ต้นม้วนเลย
เตี้ย จ้ะ อันเจ้าเอาควายตัวใดมาเนี่ยตัวนี้เตี้ยเจ้าคือชิวเถอะ <laughs> อันแล้วซื้ออย่างเนี้ยค่ะเนี่ยควาย เตี้ย <laughs> ท่านได้เขาประกวดจากตัวไปคะเนี่ย โอ้อันนี้ได้ที่3เตี้ยโอ้ตัวนี้เตี้ยค่ะ ตัวนี้กับตัวนั่นกำลังนอนให้น้องพักผ่อนไปเลยจ้ะ
น้องฝันอยู่
น้องซื้ออย่างคะเนี่ย ภูตะวันเตี่ยอ๋อให้น้องพักผ่อนไม่ต้องกวนน้องให้น้องพักผ่อน
อันนี้เลย
<laughs> โอ้อันนี้เป็นตัวเมียค่ะ โอ้โห ไปเอาบ่รบกวนค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอชมควายงามค่ะของควายไผ่ค่ะ ขอชมควายงามหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ ขอชมควายงามหน่อยนะคะ <laughs> มาจากไสค่ะ
อุทัยธานีครับผม
อุทัยธานีโอ้ มาด้วยกันไหมคะนี่
มาด้วยกัน
โอ้มาด้วยกันเนาะน้องชื่ออะไรคะน้องควายชื่ออะไร
อันนี้ปลายนาครับ
ปลายนาเขาเป็นลูกของอะไรคะ
อะไรฮะ
เป็นลูกของ
ลูกของบิ๊ก ใช่ไหม บาส ลูกกล้วยลูกกล้วยครับ
อ๋อค่ะ
กล้วย
กล้วยหนองบัวใช่ไหมหรือ
ใช่ปะกล้วยหนองบัวใช่ครับ
อ๋อลูกกล้วยหนองบัวอันนี้เอามาประกวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับประกวดครับ
รุ่นไหนคะ
ประกวดไปแล้วครับไปฟันน้ำนมสูงเกิน140ครับ
อันนี้เราเข้ารอบไหมคะได้ลำดับไหม
เข้ารอบ10 ตัวครับ
อ๋อเข้ารอบ10ตัวค่ะอันนี้น้องเท่าสูงเท่าไหร่คะนี่
สูง
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะคะ
ตัวนี้ยังไม่เข้ายังไม่ได้เข้าประกวด
ตัวนี้เข้าประกวดหรือยังคะนี่
ยังครับผม
อ๋อรออยู่เนาะ
รอฟันน้ำนม
ค่ะ <laughs> จ้ะพี่น้องจ้ะขอดูตัวนี้ก่อน โอ้ตัวนี้สวยจังเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้ไม่มีตกกะด้วยนะนี่โอ้สวยค่ะ อันนี้เราจะเอาเข้ารุ่นประกวดรุ่นไหนคะ
รุ่นฟันน้ำนมสูงไม่เกิน140
สูงไม่เกิน140อ๋อเขาเป็นลูกของอะไรคะนี่
อันนี้เป็นลูกของแก้วฟ้า
เป็นลูกของแก้วฟ้าโอ้สวยมากเลยวันนี้เราเอามากี่ตัวคะ
ประมาณ3ตัว
เอามา3ตัวอ๋อ ค่ะมากันเยอะ ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อุทัยธานี
อุทัยธานีโอ้ถิ่นอุทัยธานีนี่ถิ่นควายงามเยอะเนาะ <laughs> อันนี้มากันกี่ตัวควายนะคะ
มา 3ตัวครับกำลังไปประกวด2 ตัว
โดนด่า
ไปประกวด2ตัวอ๋อตอนนี้เข้าประกวดหรือยังคะ
ยังครับตอนนี้เดี๋ยวลงรุ่นฟันแท้1คู่
อ๋อ ลงรุ่นฟันแท้1คู่น้องเป็นลูกควายของพ่อตัวไหนคะ
ทองคำครับ
พ่อทองคำอ๋อ น้องควายอายุกี่ปีคะเนี่ย
2 ปี 6 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือน แล้วมากันไกลไหมคะระยะทางไกลไหม น่าจะไกลอยู่เนาะ
600
600 กิโล
600 นิดๆครับ
มากันยังไงอะคะ
เอา6 ล้อมาครับ
โอ้ มาแบบโอ้โหแบบว่าลำบากอยู่เนาะระยะทางมันไกลเนาะ แล้วน้องควายนี่เหนื่อยไหมคะ
มาผมมากันตอนเย็นนะครับ
มันจะได้ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ออก วันพุธตอนเย็น
ค่ะ
4 โมงเย็นมาถึงนี่วันพฤหัสเมื่อวานตอนตี
ค่ะ ค่ะ
4
ค่ะแล้วน้องควายเคยไปประกวดที่ไหนไหมคะ
หลายสนามนะครับ
เหรอได้รางวัลไหมคะ
ได้ที่หนึ่งบึงสัมพันธ์
โอ
แล้วก็ที่หนึ่งไทยธานีครับ
้ เนี่ยตอนนี้ใช่ไหมคะ อ๋อแสดงว่าได้ที่หนึ่งมาสองครั้งแล้ว
แล้วก็ล่าสุดที่สองที่งานราชบุรีครับ
โอ้สุดยอดมากเลย น้องควายตัวนี้เป็นเพศ
เมียครับ
เมีย อายุเท่าไหร่นะ
2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือนโอ้เขาสูงเท่าไหร่คะ
146ครับ
146เขาเคยได้แชมป์รุ่นไหนคะ
รุ่นฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนม
สูงเกิน140
สูงเกิน140อันนี้ลักษณะดีเขามีความสวยยังไงคะ smooth ใช่ไหม
ลึกครับ
เขาลึกใช่ไหม
ยาว
ค่ะ คือในลักษณะที่กรรมการเขาบอกว่ามันสวยยังไง
ท้ายใหญ่ท้ายมะนาวตัด
อ๋อท้ายใหญ่ท้ายมะนาวตัด
ความลึ กของลำตัว
อ๋อความลึกได้
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะแสดงว่าสรุปแล้วก็คือสมส่วน เนาะ เหมาะที่จะเป็นแม่ควาย ที่จะให้ลูกดีในอนาคตเอ้ามาจากไหนกันคะเนี่ยมาจากฟาร์มไหนนะอุทัยธานีฟาร์มไหนคะ
อุทัยธานีครับ โชคชัยควายไทยครับ
โชคชัยควายไทยมีควายพ่อพันธุ์ไหมคะ
ยังไม่มีครับ
อ๋อเอาถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ จ้าพี่น้องจ้าพี่แลมมี่ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพี่แลมมี่สิพามาเบิงเจ้าบิ๊กบอสจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้าแต่ว่าจะเฝ้าหันส่องไปทางใดติดตามกันไว้ก่อนคลิปหน้าสิพามาเบิงเจ้าบิ๊กบอสจ้าพี่น้องจ้าเอามื้อนี้ก็สวัสดีจ้า